ก็พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง YouTube Isuzu by Nobita นะครับ วันนี้วันที่เราพบเจอกันนะครับ ก็ตรงกับวัน เท่าไหร่เอ่ย วันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม พศ 2564 นะครับ เวลาก็ ทุ่มกว่านะครับ พรุ่งนี้โรงเรียนบางโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วนะครับ บางโรงเรียนก็เปิดเทอมวันที่ 14 มิถุนากัน นะครับ พรุ่งนี้พี่ก็ไปถ่ายรถเหมือนเดิมนะครับ ที่อีซูซุตังปักวาลินพรุ่งนี้ลงคิววาลินครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะครับ ข้าวญี่ปุ่นผัดกระเทียมไก่เทริยากินั่นกินญี่ปุ่นอีกแล้วทำไมต้องลองกินญี่ปุ่น เพราะว่าในอนาคตข้างหน้า จะไปอยู่ที่เมืองเนริมะก็ต้องลองแหละนะครับ ลองดูซิมันอร่อยไหมนะครับ ข้าวของเซเว่นนะครับ ชุดอิ่มคุ้มนะครับ เนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นอีกรอบนะครับ ลองกินดูนะครับ ถ้าอร่อยจริงๆ ก็ ติดลิ้นเลยครับ ไม่รู้ว่าอาหารญี่ปุ่นอยู่เซเว่นจะมีกี่อย่างนะครับ ซื้อมารีวิวเรื่อยๆ รีวิวรัวๆนะครับ นึกอยากอะไรก็อยากกินนะครับ อ่ะเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวมา สรุปให้ดู เห็นไหมครับ หน้าตาข้าวกล่องตัวนี้ อารมณ์จะคล้ายๆข้าวผัดเลย แต่เพียงเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ มีไก่ มีซอสเทริยากินะครับ นี่อารมณ์พอๆกับข้าวผัดที่เรากินกันพูดง่ายอาจจะเป็นข้าวผัดญี่ปุ่นก็ได้นะ พี่โนบิตะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปท้าย สรุปนะครับข้าวผัดตัวนี้นะครับ อร่อยอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ทำจากข้าวญี่ปุ่นนะครับ อารมณ์เหมือนกับข้าวผัดญี่ปุ่น ตามภัตตาคารญี่ปุ่นเป๊ะนะครับ ในราคาถูกๆนะครับ แต่ก็อิ่มได้นะ ให้เยอะ ถ้าชอบนะครับ ก็ลองซื้อมากินได้นะครับ อาหาร ญี่ปุ่นอยู่เซเว่นนะครับ หลัก30กว่าบาทก็อิ่มท้องแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่มนะครับ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวรีวิวตัวต้นฉบับให้ดูกัน แบบ จะๆไปเลยนะครับ นี่เป็น ข้าวที่ อร่อยนะครับ อร่อยมากๆ ถ้าได้ไปกินอยู่ญี่ปุ่นนี่พี่โนบิตะก็ รับรองเลยนะ อร่อยมากๆด้วยนะครับ อร่อยไม่แพ้กับภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นชื่อดังเลย ไม่รู้ว่าที่ญี่ปุ่นขายกี่เยนนะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่าเงินจะสูงกว่าบ้านเรานิดนึง นะครับ สกุลเงินของญี่ปุ่นก็คือเยนนะครับ 1 บาทน่าจะประมาณ 0.25 เยนหรือเปล่า อันนี้น่าจะนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้มากพอนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวรีวิวเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่หาอาหารญี่ปุ่นราคาประหยัดแล้วก็ใกล้บ้านด้วยนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แค่นิดเดียวก็ได้มากินแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี